เคล็ดลับความสำเร็จด้านการเงิน เส้นทางสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง การประสบความสำเร็จทางการเงินเป็นสิ่งที่หลายคนใฝ่ฝันถึงแต่ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค หรือโอกาสเพียงอย่างเดียวมันเกิดจากการวางแผนการลงมือทำและการมีวินัยที่แน่วแน่บทความนี้จะพาคุณไปรู้จักเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยสร้างรากฐานทางการเงินที่มั่นคง และนำคุณไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ 1. ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายเป็นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด เพราะเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร และควรไปในทิศทางไหนใช้หลัก SMART ในการตั้งเป้าหมาย Specific เฉพาะเจาะจงเศร้าระบุเป้าหมายให้ชัดเช่น ออมเงินซื้อบ้านภายใน 5 ปี Measurable วัดผลได้เศร้ากำหนดจำนวนเงินที่ต้องการเช่น 1 ล้านบาท Achievable ทำได้จริงเศร้าตรวจสอบว่าคุณมีศักยภาพในการบรรลุเป้าหมายนี้ Relevant เกี่ยวข้องเศร้าเป้าหมายต้องสอดคล้องกับความต้องการและคุณค่าในชีวิตของคุณ Time bound มีกรอบเวลาเศร้าระบุเวลาที่แน่นอน เช่นภายในปี 2030 2. สร้างนิสัยการออมเงิน นิสัยการออมเงินเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จทางการเงิน เริ่มต้นด้วยการจัดสรรรายได้ส่วนหนึ่งไว้สำหรับการออมอย่างสม่ำเสมอ โดยสามารถใช้วิธีดังนี้ ออมก่อนใช้หักเงินออมทันทีเมื่อได้รับรายได้เช่นออม 20%ของรายได้ทุกเดือน แยกบัญชีออมเงินใช้บัญชีธนาคารที่ต่างจากบัญชีใช้จ่ายประจำเพื่อป้องกันการนำเงินออมมาใช้ ออมเงินฉุกเฉิน สร้างเงินสำรองที่สามารถครอบคลุมค่าใช้จ่าย 3-6 เดือน ในกรณีฉุกเฉิน เช่นการเจ็บป่วยหรือการตกงาน 3. จัดทำงบประมาณและควบคุมค่าใช้จ่าย การจัดทำงบประมาณช่วยให้คุณทราบว่าเงินของคุณถูกใช้ไปกับอะไร และยังเหลือเท่าไหร่สำหรับเป้าหมายอื่นๆ บันทึกการใช้จ่ายใช้แอปพลิเคชัน หรือสมุดบันทึกเพื่อติดตามรายรับและรายจ่าย แยกค่าใช้จ่ายออกเป็นหมวดหมู่ เช่นค่าอาหาร ค่าเดินทาง และค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น พิจารณาลดหรือเลิกสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ระยะยาว เช่นการซื้อของฟุ่มเฟือย 4. ลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่าเงิน การออมเงินเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอสำหรับการสร้างความมั่งคั่งคุณ ควรศึกษา และเริ่มต้นการลงทุนเพื่อให้เงินของคุณทำงานแทนคุณ ศึกษาเครื่องมือการลงทุน เช่นหุ้นกองทุน รวมพันธบัตรอสังหาริมทรัพย์ หรือคริปโตเคอเรนซี ลงทุนตามความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่คุณสามารถรับมือได้ กระจายความเสี่ยงอย่าใส่เงินทั้งหมดไว้ในที่เดียว แต่ควรกระจายการลงทุนเพื่อป้องกันความเสียหาย 5. สร้างรายได้หลายช่องทาง การพึ่งพารายได้ทางเดียวอาจทำให้คุณตกอยู่ในความเสี่ยงทางการเงินพิจารณาสร้างรายได้เสริมเช่น การทำงานเสริม ใช้ทักษะที่คุณมีในการสร้างรายได้เช่นการสอนออนไลน์ การเขียนบทความหรือการออกแบบกราฟิก เริ่มต้นธุรกิจลงทุนในธุรกิจขนาดเล็กที่สอดคล้องกับความสนใจของคุณ สร้างรายได้แบบ Passive Income เช่นการลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว 6. เรียนรู้และพัฒนาความรู้ทางการเงิน ความรู้เป็นสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการเงิน อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงิน เช่น The Millionaire Next Door หรือ Think and Grow Rich เข้าร่วมสัมมนาและหลักสูตรออนไลน์ เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ติดตามข่าวสารการเงินเพื่อเข้าใจแนวโน้มเศรษฐกิจและโอกาสการลงทุน 7. มีวินัยและอดทน ความสำเร็จทางการเงินไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน คุณต้องมีวินัยและอดทนต่อการเดินทางที่อาจยาวนาน ปฏิเสธสิ่งล่อลวง หลีกเลี่ยงการใช้เงินกับสิ่งที่ไม่จำเป็น ยึดมั่นในแผนอย่าปล่อยให้ความล้มเหลวชั่วคราวทำให้คุณละทิ้งเป้าหมาย เรียนรู้จากข้อผิดพลาดทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ช่วยให้คุณพัฒนา สรุป เคล็ดลับความสำเร็จด้านการเงินคือการเริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน สร้างนิสัยที่ดีลงทุนในความรู้และโอกาสใหม่ๆ และมีวินัยในการจัดการชีวิตทางการเงินของคุณหากคุณปฏิบัติตามแนวทางเหล่านี้อย่างต่อเนื่องความสำเร็จทางการเงินจะไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมแต่จะกลายเป็นความจริงที่คุณสร้างขึ้นเอง